แอบพากย์ มังงะ เทพเซียนสงครามไร้พ่ายแห่งนคร อ่านได้ก่อนใครที่เพจ เคล็ดวิชามหาเซียนนะครับ ตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ผมกำลังคิดเลยอยู่ว่า โชคดีที่หืม รอก่อนเถอะ ฉันจะค่อยๆจัดการแกช้าๆ พี่เฉิน คุณชายอู คุณมีปัญหากับเขาเหรอ เขาเป็นถึงบะบะบะ ก็แค่นักมวย ต่อให้เป็นหุ้นส่วนของเสียยงกรุ๊ปแล้วยังไง สำหรับฉันมันก็แค่มดตัวหนึ่งนั่นแหละ ไปเถอะพี่เฉิน ไว้ฉันจะหาเวลาจัดการมันเอง เฉินเทียนเว่ย เฉินเทียนเว่ยดูจะเกรงกลัวคนคนนี้จัง สงสัย ตัวตนของเขาคงไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่เราคิด ฉันอุตส่าห์มาถึงที่นี่แล้ว จะไม่เชิญเข้าไปหน่อยเหรอ เจ้าชิง วันนี้พวกเราต้องคุยธุระสำคัญ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เชิญ พี่เฉิน วันนี้เรามาคุยเรื่องสำคัญทำไม เดี๋ยวฉันอธิบายให้ฟังทีหลัง หลงอ๋องเป็นผู้สั่งการ ฉันจะปฏิเสธได้ยังไงเล่า คุณผู้ชายเชิญทางนี้ครับ ในที่สุดก็ทนไม่ไหวแล้วเหรอ ได้สิ เชิญข้างใน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เธอไปรอข้างนอกก่อน ค่ะ นี่จะตีกันแล้ว ต่อกันตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หลงอ๋องพวกเราไม่ได้เจอกันมานานมากจริงๆนะ คิดไม่ถึงนะว่าหลังจากชายแดนมาแล้วนายจะอยู่พื้นที่เล็กๆแบบนี้มาตลอด ก็ในเมื่อเป็นที่เล็กๆแล้วหลงอ๋องผู้ยิ่งใหญ่มาทำอะไรกันล่ะครับ คุณต้องการประกาศศึกกับผมอย่างเป็นทางการเหรอ อืมก่อนหน้านี้น่ะใช่ แต่ตอนนี้ฉันอยากให้โอกาสนายสักครั้ง ให้โอกาสผม ใช่ ให้โอกาสนายนั่นแหละ นายอายุยังน้อยแถมยังมีฝีมือฉันไม่อยากเห็นนายตายเร็วหวังว่านายจะไม่มองข้ามความหวังดีของฉัน ขอบคุณหลวงอ๋องที่เป็นห่วงแต่น่าเสียดาย ผมมันชอบมองข้ามคนอยู่เรื่อยเลย สรุปว่าคุยกันไม่รู้เรื่องถ้าอย่างนั้น ต่อจากนี้ฉันจะไม่ออมมือ เทียนอ๋อง เมืองไห่ตงจะเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับความตายของนาย ถ้าผมลงมือที่นี่ คุณคิดว่าคุณจะรอดออกไปได้ไหม และเมื่อคิดว่าตัวเองเก่งนัก ทำไมไม่ลองดูซะเลยล่ะ ฟิวชิบ นี่มีคนมาช่วยกันให้ หืม คุณคงไม่ได้คิดว่า เขาจะเอาผมอยู่หรอกใช่ไหม ไม่อยู่แล้ว ฟุ่ม ไม่ได้เจอกันนานเลยนะราชันสงคราม อยู่มาทูตที่ซ่อนตัวตรงนั้นทีตรงนี้ที ยอมโผล่หัวออกมาแล้วเหรอ นายทำให้อัศวินม้าเหล็กของฉันเจ็บสมควรตายยิช ฟุ่ง ช่วย ตัดจบซะงั้น <laughs> จบตอนแล้วนะครับอ่านผิดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม